ได้มาง่ายๆ เพื่อนเอ๋ย กว่าจะได้เงินเขามา ต้องใช้เวลาหลายวัน บ่แม่นเนาะ ต้องใช้เวลาหลายเดือน ขอให้เพื่อนๆ จงสู้อดทนต่อไป เนาะ มีแฮงจัง <laughs> ก็จะประมาณนี้ ขอให้อาจูสุขกับงานที่ทำนะครับ อาจูสู้ๆ สู้ๆ อาจู เนาะ ถือว่าก็เป็นคำอวยพรจากมีแฮงจัง ร้องเลย ร้องเลย ว่าซั่น เมื่อกี้ก็เป็นเพลงเนาะ ตะกี้ก็แต่งเป็นอัน ถือว่าเป็นครีเอเตอร์เนาะ ครีเอเตอร์มือใหม่ ครีเอเตอร์มือใหม่ หรือว่าอันยูทูบเบอร์มือใหม่เนาะ กะถือว่าพี่เนาะ พี่น้องทางลาวและไทยเนาะ ป้าตองก็สื่อถึงเนาะ ให้ร่วมใจกันสร้างอันคลิปเรียว หรือว่าคลิปโชว์คลิปเรียวเนาะ พี่น้องทางลาวและไทย ให้ร่วมใจกันสร้างคลิปเรียวเนาะ มีแฮงจัง หัวบ่พร้อมเป็นตาหัวบ่เพลงอันนี้ <laughs> ให้ร่วมใจกันสร้างคลิปเรียวคลิปโชว์เนาะ เพื่อคนไกล คนที่ฮักเฮาก็ยังมี คนที่เบิ่งเฮาก็ยังมีเนาะ พากันสร้างคลิปเรียวคลิปโชว์เพื่อแบ่งปัน ใช่
โอ้ ฝนตกฟ้าเปียกหมดละ
เปียกก็อย่าอดเอา
<laughs> เปียกก็อย่า
เนาะ ก็เพื่อว่าเพื่อคนไกลคือป้าตองว่าหั่นแหละ ก็ยังมีคนฮักคนแพงเฮาอยู่ ยังมีหลายอยู่ ให้ร่วมใจกันสร้างคลิปเรียวคลิปโชว์เนาะ เพื่อแบ่งปัน บางคนบางท่านก็คือว่าเนาะ อยู่ในเมือง เห็นแต่ตึก เห็นแต่คอนโดซี้นะ อย่างน้อยก็คือป้าตองนี่เนาะ ก็ได้เป็นสื่อกลางเนาะ แบ่งปันคลิปเป็นคลิปธรรมชาตินี่แหละ ให้ทุกคนได้เบิ่งได้เห็น ถือว่าสิ่งที่สวยงามธรรมชาติ นั่นคือเนาะ ผู้ที่อยู่ไกลคืออันอยู่ที่ทางประเทศไทย ถือว่าก็มีบางท่านอยู่เนาะ เพิ่นมาที่ สปป.ลาว เพิ่นก็ว่าประเทศลาวเดี๋ยวนี้นี่ก็คือว่าของบ้าน ถือว่าส่ำกับอันประเทศไทยในเมื่อก่อนเนาะ ประมาณว่า 50 ปีหลังเนาะ ก็มีที่ว่าพี่น้องคนไทยเนาะ เพิ่นก็มาสร้างครอบครัวอยู่ที่อัน สปป.ลาว อยู่ก็อยู่บ้านป้าตองนี่แหละเนาะ เพิ่นก็ว่าอันบ้านเรานะ บ้านกูนะ ที่ว่าเป็นอย่างนี้ ในแต่กี้พุ้นประมาณว่าอัน 50 ปีหลังเนาะ ถือว่าก็จะเป็นแบบนี้คือกัน เพิ่นว่าหั้นนะ ແລ້ວກະບັດນີ້ຫຼັງຈາກມີການພັດທະນາເນາະ ຫຼືວ່າພົບຄວາມຈະເລີນ ແລ້ວກໍຖືວ່າບາງຄົນກໍເຄີຍຢູ່ເຫັນທຳມະຊາດແบບນີ້ ก็มีการเปลี่ยนแปลงเนาะ ປ່ຽນແປງ ມີການພັດທະນາ ເຮັດຕຶກເຮັດອັນຄອນໂດສູງເນາະ ກໍເລີຍວ່າປ່າໄມ້ພູເຂົາກໍຄ່ອຍຫາຍໄປ ຫາຍໄປເນາະ. ແລ້ວບັດນີ້ກໍຫຼາຍປີເນາະ ບໍ່ໄດ້ເຫັນ ກໍຄືວ່າບັດນີ້ມາເຫັນ ຄືຢູ່ບ້ານປ່າຕອງຊີ້ເนาະ ກໍຍັງແບ່ງປັນໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເຫັນອີກ ກໍຄືວ່າຄິດຮອດອະດີດເລື່ອງເກົ່າຄວາມຫຼັງ ຖືວ່າພາບທຳມະຊາດອັນສວຍງາມເນາະ ທີ່ເຄີຍເຫັນ ກໍມາເຫັນອີກຄັ້ງ ກໍຫຼາຍ ປ່າຕອງກໍເຊື່ອວ່າຫຼາຍຄົນກໍຄົງໜ້າຈະດີໃຈເນາະ ໄດ້ເຫັນພາບບັນຍາກາດທຳມະຊາດ. ບາງຄົນກໍວ່າມາເຫັນເນາະ ໂອ້ຍ ຄິດຮອດສະໄໝອັນ 30 ເນາະ 30 ປີ 40 ປີ 50 ປີຫຼັງເດ້ ບ້ານກູກໍງາມເປັນແນວນີ້ ຫຼືວ່າຫ້ວຍຮ່ອງໜອງປາເນາະ ກໍເປັນທຳມະຊາດ ຖືວ່າສວຍງາມ. <laughs> ພາໃຫ້ຫຼາຍຄົນຫຼາຍທ່ານຄິດໄປເຖິງອະດີດຜ່ານມາເນາະ ກະຄິດໄປເຫັນເລື່ອງເກົ່າໆທີ່ວ່າເຄີຍຜ່ານມາ. ບາງເທື່ອບາງຄົນກໍເຈີກັບຄວາມທຸກເນາະ ບາງຄົນກໍເຈີຄວາມສຸກເນາະ ຊີວິດທີ່ວ່າຜ່ານມາ. ສະບາຍດີ 6 ລ້ານດວງຕາ ສະບາຍດີ Welcome to ລາວວັງວຽງ Welcome to ລາວວັງວຽງ Thank you so much. ເນາະ ມີແຮງຈັງພໍເນາະ ໄປເນາະ. <laughs>